นี่นะครับวันนี้เรามาอยู่กับช่อง นักเล่นแบบ Skibidi นะเบลอเบลอเบลอว่า Toilet เอช คิว เป็นไปอีกละ อืมหลายคนคิดว่าผมกากใช่ไหม จริงแล้ว เออ นั่นแหละฮะ ผมไม่รู้ว่าจะจัดเซตอะไรดีอะ จะเซตแบบนี้แบบนี้ แล้วก็ใส่อันนี้ ใส่เลเบคอน แบบนี้เหรอ เอ้ย แต่เดี๋ยวผม เอ่อทุกคนคิดว่าคุ้มไหม เอา Guardian ไปแลกกับเดี๋ยวผมไปดูคนออฟฟิศก่อน ก็ไม่มีใครนะ ถ้าเกิดครบประมาณห้าร้อยละห้าร้อยไลค์แล้วนะครับ ผมจะมาแจกไอ้ตัวนี้เลย ตัวไหนดีวะ เอาแจก Time Key Trade แล้วกันนะ เราจะมาดูกันว่าใครจะเป็นคนโชคดีนะครับ ผมจะแถมอีกห้า gem นะครับ ไม่รู้ว่าไปทำอะไร แต่ผมขอ เอาไปแลกเอา Guardian ไปแลกกับ Shadow ก่อนนะครับ เห็นว่า Shadow มันเป็น เอ โอ อี ผมอยากได้ แป๊บเดี๋ยวผมมา อ้าวโอเคผมมาแล้ว เมื่อกี้มันเสียงดังนะครับรถรบกวนชาวบ้าน เรามาดูกัน จะแลก Shadow ได้ไหม ผมลองไปดูก่อน Shadow มันขายเท่าไหร่ ขาย ถ้าเกิดมันขายแพงนะกำไรครับ กำไรล้วนๆ ถ้าเกิดผมได้นะ คือคือผมอยากได้โอกัตลี่มากแต่ว่า ผมไม่อยากเสียตัว โอ Shadow no in stock นั่นไง จะเขียนคำว่า who have shadow นะครับ who have shadow ที วี man นะครับ แล้วผมก็จะมา copy นะครับ ใช่ผมชอบทำแบบนี้แหละ เพื่อหา Shadow คือคือผมอยากได้ Shadow มากไง Trading Last Clockman เฮ้ย ผมอยากได้ Last อยู่นะ P A C S ถ้าเกิดผมได้นี่คือแบบ แล้วผมจะไม่เอาทำที่เทรดไว้นะ เพราะว่าผมจะแจกไง เราจะไม่แถมเกมไปให้เขานะครับ เออ เรียบร้อย เรียบร้อย Who have Shadow ที วี นะครับ Have Shadow ที วี คือผมอยากได้ Shadow Trading Chef ที วี Man and for Hyper เลยเหรอ อู้กำไรกำไรล้วนๆ แฟนนะครับ แฟนท็อปใช่ไหม เออ ใช่เขาชื่อว่าแฟนท็อป สแปมสิครับรออะไร แล้วคนอ่านว่าผมเป็นเป็นเพศชายเพศหญิงอ้อผมเป็นผู้ชายครับกรีดทำไมไม่รู้นิสัย ติดมาจากโรงเรียนครับ เห็นที่โรงเรียนผู้ชายเขากรีดกันชายชาตรีเออชายชาตรีห้ามตัวเองไม่ให้หลงรักใคร ในเวลามาบอกกันว่า Who has นะ Who has Shadow ที วี นะคะ Who has Shadow ที วี เราจะมาแข่งกันนะครับ บลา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 อะไรเนี่ย บลาบลาบลาอะไรอ่ะโอ้อะไรอ่ะ I can hate one one me for you one engine engineer คุ้มบานี I don't know it's not คุ้มเลย Who have shadow เนี่ยเขาแบบปิดเหตุอะ Who have shadow งั้นเรามาเถมมั่วๆกันครับ ไม่คิดไปแบบนี้เลย I can die ว้าวชื่อ เออเปิดซิมันชื่ออะไรนะ มันชื่ออะไรนะ เอาใหม่ โอเค แฟนท็อป แฟนท็อปนะครับ แฟนท็อป นี่ โอ้เออ Who have Shadow ที วี บอกมาซะดีๆ ไม่งั้นตูไม่งั้นคุณจะ อาร์ ไอ พี เหมือนคนนี้นะครับ อาร์ ไอ พี ไม่ใช่คนละ อาร์ ไอ พี Trading my sing engineer to and ask for สี่หมื่น gem or โอ้ มีคนเทรดมา you have any งั้นเทรดมา อ่ะเออเนี่ย แฟนเขาว่าอยากได้อยากเอา เปิดเทรดหน่อยดิ อ้า ได้ครับ เทรดจริง เทรดดิ้งรัดคอกแมน for shape ว่าใครจะไปเอาอ่ะ อันนี้ชาโดหาเลขโคตรยากนะครับ ผมจะไปแลกอันนี้นะคะ ไม่รู้ประเทศ ไม่รู้ประเทศนะคะ ผมไม่รู้ด้วย แต่ผมว่าผมจะ คิดครัวคุณต่อยสกิบิดี้ทอยเลทคนนะ ครัวคุณต่อยอ่ะครัวคุณต่อยอ่ะ มาจอกเย็ดเย็ดอ่ะ หยอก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 นะครับ ใครใครที่ยังไม่ได้ไลค์ยังไม่ได้กดไลค์ อ่ะผมมาแล้วครับ คือจริงๆมันนานมากเลยนะ แต่แค่ผมแค่ตัดต่ออ่ะเออ แป๊บนึงนะ คือผมก็จะมาหาเทรด Shadow ที วี Man ต่อนะครับ อาจจะมีเสียงรบกวนหน่อยนิดหน่อยนะครับ เพราะว่าผมอยู่ที่บ้านไง แล้วคือผมคือแบบ ไม่รู้อ่ะ คือที่บ้านมันเสียงรบกวนหน่อยนะ แต่ผมก็จะมา มาพูดต่อนะครับว่า Who Hack Shadow ที วี Man เอาผมเปลี่ยนอวตารมาใหม่เลยนะ เออ บอกไปยังลืม ใช่ผมขี้ลืม ถึงแม้ราคามันจะดีขนาดไหน แต่ผมก็จะไม่เอามัน Shadow ที วี Man แลกกับอันนี้ แล้วก็ Alarm Clock แล้วก็อันนี้ เอาไป คือผมเก็บเจมแล้วก็ไอ้อันนี้ เพื่อแจกคนดูน่ะโล sorry ลูกนี้เอาคาตานะไปให้เขาด้วย อ่ะเขาเรียกเขาเขาซูเปอร์ใช่ไหม ซูเปอร์อะไรนะ สแปมเพจ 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 จะมาสแปมเพจ เฮ้ยแป๊บนึงนะ เดี๋ยวผมปรับเสียงแสงแป๊บ ไม่ค่อยเห็น